เติมความสงบ นะเป็นปกติ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องทำ พระพุทธองค์บอกให้ทำให้มาก ยิ่งมากยิ่งดี การเจริญสติเจริญสมาธิเนี่ย ไม่มีจำกัด เหมือนกับการรักษาใจ รักษาใจรักษาจิต ไม่ให้ไป เกลือกกลั้วเหลือมัว มั่วสุม อยู่กับความทุกข์ ความฟุ้งซ่าน ถ้าเราดูดีๆเราก็จะเห็น ธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะดิ้นรน ดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายาก ซุกซนเหมือนกับลิง ซุกซนเนี่ยไม่ใช่เรื่องดี ซุกซนไปมีเรื่องไปมีปัญหา อดีตบ้างอนาคตบ้าง แล้วก็มีความโกรธ ความชิงชัง ความน้อยใจความรัก ทั้งรักทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งกลัวทั้งอิจฉาริษยาแล้วแต่ จิตนี้จะไหล ไปเรื่อย ปรุงแต่งไปเรื่อย แต่เมื่อเราย้อนมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับองค์ภาวนา หรือถ้าพูดภาษาที่เรา เข้าใจก็คือมาอยู่กับองค์สมาธิ ไม่ว่าจะเป็นอันใดก็แล้วแต่ มันก็จะวางอารมณ์นั้นไปชั่วขณะ แต่เมื่อเผลอ มันก็ไปอีก ไปอยู่กับบุคคลกับสิ่งของดีไม่ดีไม่รู้ คือจิตเนี่ยมันจะไปเรื่อย จับไปเรื่อยปรุงไปเรื่อย ผิดถูกดีชั่วไม่รู้ตัวสติตัวปัญญาเนี่ยจะเป็นผู้กำกับ ถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝนมันก็จะไม่เข้าใจก็จะไม่รู้เรื่อง ก็จะไหล ไปตาม ถ้าเป็นเรื่องดีก็ปักจมไปอีกทางหนึ่ง อ่อยอิงยิ้มแย้ม ถ้ามันถูกใจ ก็จะยิ้มอยู่คนเดียวยิ้มหวานคนเดียว วาดวิมานในอากาศ เป็นไปเรื่อย แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่พึงพอใจล่ะทีนี้ ก็หน้าบูดหน้าบึ้งเครียดอยู่คนเดียว มันจึงมีคนเป็นโรคประสาท เป็นบ้า ก็จากการไม่ได้มีสติไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่เนี่ย เราฝึกสมาธิก็คือการทำให้มันรู้ตัวเนี่ยแหละไม่ใช่เรื่องอื่น สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ทำให้ความระลึกรู้ มันมีมากๆรู้ตัวอยู่เสมอ ถ้ามันรู้ตัวแล้วปัญหามันก็จบ ยากที่จะมีปัญหา เมื่อคนเผลอๆอะไรเขาตั้งสติน้อยเห็นไหม ยุคก่อนๆแม้แต่คนจะขับรถเขาบอกว่าตั้งสติก่อนสตาร์ท ถ้ามันไม่สติตั้งสติแล้วมันสตาร์ท มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ โดยเร็วพลัน หรือในขณะนั้นนาทีสองนาทีข้างหน้านั้นเลย แต่ถ้าคำว่าตั้งสติก่อนสตาร์ท มันได้สติ ก็ตั้งอกตั้งใจระมัดระวังอุบัติเหตุอันตรายก็จะ หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทีนี้เราจะพูดจะจาอะไรก็เหมือนกัน จะทำการทำงานหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราตั้งสติ จะทำการทำงานหรือแม้แต่จะพูดจะจาเนี่ย ถ้าเราได้ตั้งสติคือรู้ตัว ระลึกได้ระลึกรู้ ว่าเรากำลังจะทำอะไรที่ไหนกับใคร ความระมัดระวังความรอบคอบ มันเกิด เมื่อมีความระมัดระวังมีความรอบคอบ ความผิดพลาดก็น้อยไปด้วย เห็นไหม ธรรมที่มีอุปการะมาก เหมือนกับบิดามารดาเลยนะเนี่ย ตัวสติสัมปชัญญะเนี่ย ธรรมที่มีอุปการะมากถ้าเปรียบก็เหมือนกับพ่อกับแม่ ที่คอยระมัดระวังปกป้องคุ้มครองลูก ถ้าเราฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆจนกระทั่งมีความเข้มข้น มีความเฉียบคมฉับไว ก็เหมือนกับพ่อแม่ปกป้องลูก อันตรายก็เกิดขึ้นน้อย เพราะสายตาก็ตามทั้งเนื้อทั้งตัวของพ่อแม่คอยประคับประคองลูกระมัดระวังป้องกันภัยให้กับลูกกับหลาน ชีวิตเราจิตเรานี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราฝึกสติ เจริญสติเจริญสมาธิ บ่อยๆเนืองๆเจริญให้มากกระทำให้มาก จะคิดจะพูดจะทำอะไรที่ไหน รู้เนื้อรู้ตัว คำว่ารู้ตัวเนี่ยมันก็ลึกเข้าไปอีกได้ทีนี้ เราเป็นใครสถานะเราเป็นอย่างไร วางตัวอย่างไร เมื่อวางตัวถูกในฐานะในตำแหน่งแห่งที่ ความผิดพลาดมันก็น้อย แทนที่ว่า มันจะเสียหายมันกลับได้คุณได้ประโยชน์ ถ้าเป็นพระเป็นเณรวางตัวดี มีความสำรวมระวังก็มีคน เคารพนับถือแม้ไม่หวังก็ตาม ไม่ปรารถนาก็ตาม เราประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ในเพื่อสำรวมระวัง ไม่ใช่ว่าให้คนรู้จักให้เราเป็นเจ้าลัทธิ หรือใครมานอบน้อมเป็นศิษย์ก็ไม่ใช่ แต่ที่แท้เราประพฤติปฏิบัติสำรวมกายวาจาใจ ต่างๆเนี่ยเพื่อความสำรวมระวัง ไม่ให้บาปเกิดไม่ให้ทุกข์เกิด ทุกโทษเวรภัยมันเกิด เพราะเราประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสะอาดเพื่อความบริสุทธิ์ ของจิตวิญญาณ เห็นไหม พระพุทธองค์จึงบอกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก เราเป็นพระ ต้องพูดอย่างไรต้องนั่งอย่างไรต้องเดินอย่างไรต้องฉันอย่างไร มันมีหมดนั่นแหละตั้งแต่นุ่งห่มไป เป็นญาติเป็นโยม จะวางตัวยังไง ก็ไม่ใช่ว่าจะยืนเคียงกัน พระกับโยมบางทีก็โยมผู้หญิงก็ยืน เอาหัวชนกันอยู่ คุยการคุยงานก็ยืนแนบชิด ห่างกันเนี่ยไม่ถึง50 เซนติเมตรเนาะ ดูมันก็ไม่งามที เป็นนาคเป็นคนวัดเป็นเด็กวัด จะวางตัวยังไงยังไงมันจะเหมาะ นั่นคือมีสติรู้เท่าทันว่าเวลานี้ เราจะพูดอะไรจะทำอะไรวางตัวยังไง จะคุยกับพระสงฆ์องค์เณร จะยืนคุยหรือจะนั่งคุย ยิ่งพระนั่งแล้วโยมยืนค้ำหัว คุยเนี่ย มันก็ดูไม่ดีเลย มารยาทไม่ผ่าน เห็นไหม ถ้าสมมติว่าเราทำอย่างนั้น ทำอย่างที่ว่าเนี่ย ก็ต้องย้อนเข้าไปลึกดูจิตตนเองว่า เราทำเนี่ยมันทำด้วย ความสำรวมความเคารพ หรือมันทำเอาหน้า นั่น อันนี้เป็นการจัดการกับตนเองแล้วทีนี้นอกจาก เพื่อความงามของสังคม พอย้อนเข้ามาดูจิตดูเจตนาตนเองปุ๊บ มันจะเป็นการชำระจิตให้สะอาดขึ้น ให้มันงดงามขึ้นแล้ว มันจะเป็นขั้นเป็นตอนลึกลงไปละเอียดลงไป มันจึงไม่ง่าย ในการฝึกฝนประพฤติปฏิบัติให้ มันจะสะอาดไปโดยลำดับงดงามไปโดยลำดับ ถ้ายังแข็งกระด้างยังดื้อยังฝืน เวลาครูบาอาจารย์บอกเตือน กิเลสมันก็จะออกมาขวางดอกรู้แล้วเข้าใจแล้ว บางทีทิฏฐิมานะมากั้นมันไม่ฟังเลย เถียงอีกต่างหาก ทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม มันก็ยังไม่ถึงเวลาถ้าพูดอีกอย่างหนึ่ง แต่มันเสียเวลาไหมล่ะ ผู้มีบุญก็จะฟังรู้เรื่องเข้าใจปั๊บแล้วก็ปฏิบัติตามเลย เขาก็จะไม่เสียประโยชน์ แต่ผู้ที่บุญยังไม่พอก็เถียงอยู่นั่นแหละคัดค้านอยู่นั่นดิ บอกอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่ง บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้าย หลบหลบหลีกหลีกก็เหมือนกับตนเองเป็นคนฉลาด เข้าใจว่าตนเองเป็นคนฉลาดเนี่ย ตามกูว่าท่านดอกซ้ำนี่ อันนั้นมันคืออะไร ตัวนั่นแหละ ตัวพาตกนรก ตัวเอากูว่าอยู่ดอกซ้ำนี่จับกูว่าได้ดอก นั่นแหละคือตัวพาตกนรกมาแล้วแล้วจะพาตกนรกต่อไปพาไปเป็นเปรตอสุรกายต่อไปอีก เนี่ยจงรู้ไว้ ลูกเต้า ที่หลบ พ่อแม่แก้ตัวรอดเอาตัวรอด ทำผิดทำเสียแล้วก็เอาตัวรอด ก็ตัวนี้แหละตัวที่บอกว่าฉลาดนี่แหละ ฉลาดจนต้องไปตกร่องลงสู่อบาย มันไม่ใช่ชาติของคนตรง ไม่มีความซื่อความตรง คำว่าซื่อตรงมันตรงต่อศีลต่อธรรมด้วยเนี่ย ซื่อตรงต่อคนอื่นสำคัญที่สุดก็คือซื่อตรงต่อตนเอง อุชุปฏิปันโนเนี่ย ถ้าซื่อตรงต่อตนเองซื่อตรงต่อศีลต่อธรรมแล้ว ทุกโทษเวรภัยมันก็เกิดไม่ได้มันก็มีไม่ได้ นั้นเราเจริญสมาธิเราประพฤติปฏิบัติ จึงบอกว่าทำให้มากเจริญให้มากพระพุทธองค์สอนเราอย่างนั้น ทำให้มากเจริญให้มาก เพราะมันมีสิ่งเดียวเนี่ย เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ ความผิดพลาดทุกโทษเวรภัยก็จะน้อยไปเอง มันไม่มีพิธีกรรมหรือว่าใครจะทำ อะไรให้ได้นอกจากการฝึกเท่านั้น นะ วันนี้คงใช้เวลาเท่านี้ดอกมันรบกวนมากเลย ลมๆอย่างนี้รบกวน ก็ขอแจ้งข่าวเนาะ พี่น้องญาติธรรมทางอำเภอ ศรีขอรภูมิอำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอสำโรงทาบ ถ้าเกิดว่า พรุ่งนี้ใครอยากไปร่วมใส่บาตรด้วย วัดอะไรนะ
วัดปราสาทครับ
วัดปราสาท ปราสาทอะไร
ปราสาทเฉยๆครับวัดปราสาท
ตำบลไม่รู้
ตำบลละแง่งครับละแง่ง
อ๋อวัดปราสาทตำบลระแงง
ขอ
ศรีขอระแงงนะ วัดปราสาทตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิ นะพรุ่งนี้ร่วม ถวายจังหันพระ ธุดงค์เนาะให้ศักดิ์ศรีหน่อย พระธุดงค์ 4-5 รูป นะอาตมาก็จะพา ทางวัดป่าโนนกุดหล่มญาติโยมก็จะไปด้วยกี่คนก็ไม่รู้ นะก็5 คน 10 คน นะญาติโยมก็ไปร่วมกันที่วัดปราสาทตำบลระแงง จัง อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ก็คงประมาณ2 โมงประมาณนั้น ประมาณ2 โมงเช้านะ ร่วมใส่บาตร กับพระธุดงค์เนาะอาจจะ เป็นการให้กำลังใจและก็ทำหน้าที่ของเรานั่นแหละ ข้าวน้ำก็คงจะเสร็จกันไปบ้างแล้วก็พอร่วมกันได้ นะก็ถือโอกาสชวน ญาติโยมในตัวเมืองศรีสะเกษ ในตัวเมืองศรีสะเกษอาจจะ รอที่ปั๊มบางจากสะพานขาวก็ได้เด้อ ปั๊มบางจากสะพานขาว แล้วก็หน้าบ้านสิริมงคล หน้าบ้านสิริมงคล เลยก่อนถึงแยกบายพาส แล้วก็ทางอุทุมพรก็อาจจะรอที่ วัดสำโรงหรือแยกส้มป่อยก็ได้ ก็แจ้งข่าวมา พรุ่งนี้เช้าเวลาประมาณ7 โมง ออกจากวัดประมาณ6 โมงนะประมาณ6 โมงเช้า ไม่เกิน6 โมงครึ่ง บ้านโนนสังบ้านพลขวาว ถ้าใครจะไปด้วยน้องเข็งอย่างนี้เนาะ รถจะออกจากวัดช้าที่สุดก็คือ6 โมง นะประมาณ6 โมงไม่เกิน6 โมงครึ่ง ถึงบ้านโนนสังนะ แต่ผู้ที่รอที่ศรีสะเกษก็รอสัก7 โมงก็ได้ไม่ต้องเร็ว ประมาณ7 โมงรอที่ปั๊มบางจาก นะปั๊มบางจากสะพานขาว แล้วก็หน้าบ้านสิริมงคล แล้วก็ที่แยกส้มป่อยแล้วก็หน้าวัดสำโรง อำเภออุทุมพรประมาณนั้น นะญาติโยมผู้ที่จะร่วมเดินทางก็แจ้งมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0895828999 พรุ่งนี้เช้าว่ารออยู่ตรงไหนกี่คนกี่คนก็บอกไว้ จะได้รับไปด้วยกันก็คงจะเอารถบัสไป เอารถบัสไป ก็จะได้ไปได้สะดวกไม่ได้หนาวลมอะไรมากนัก แล้วก็ไปได้ถึง30ชีวิตอยู่นะตอนนี้ก็คงยัง ประมาณ20ยังไม่ถึงหรือประมาณนั้น นะก็ไปได้อีกนะที่ทราบกัน ก็ยังไปได้อีกอยู่ ก็แจ้งไว้อย่างนี้เนาะวันนี้ก็สมควรแก่เวลา อนุโมทนาสาธุ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ